กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ข้าพเจ้านาง Chanyaphat Boonmatun ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ ดำรงตำแหน่งครูเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2561 อายุราชการในตำแหน่งครู 4 ปี 10 เดือน ปัจจุบันเป็นครูผู้สอนอยู่โรงเรียนบ้านหนองตุ ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 โรงเรียนเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 141 คน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน ปัจจุบันดิฉันได้รับมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบ เป็นครูผู้สอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 9 คน สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในปีการศึกษา 2566 ดิฉันได้รับผิดชอบเป็นครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 9 คน ด้วยจำนวนเด็กนักเรียนที่มีจำนวนน้อย สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึง ทั้งด้านการเรียนรู้ ด้านพฤติกรรม ด้านคุณธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ เด็กๆ จึงมีพฤติกรรมการอยู่ร่วมกันอย่างสงบ มีความสุข เชื่อฟังคุณครู ปฏิบัติตามข้อตกลงของห้องเรียนได้เป็นอย่างดี ดิฉันจึงได้มีแรงบันดาลใจที่จะส่งเสริมทักษะด้านสังคม ควบคู่ไปกับด้านสติปัญญา ด้วยการปรับประยุกต์ใช้วิธีการสอนแบบ Co-5 Step Active Learning รวมพลังด้วยความรับผิดชอบ ซึ่งเรื่องดังกล่าว ดิฉันมีความประทับใจในการถ่ายทอดประสบการณ์และความรู้จากท่านวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ในการอบรมครูเชิงปฏิบัติการเรื่อง การปฏิรูปการเรียนรู้เพื่อการประกันคุณภาพห้องเรียน ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก แบบรวมพลัง Co-5 Step ผ่านกระบวนการ LS CM PLC ดิฉันได้นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรม ลงสู่การปฏิบัติทดลองสอน พบว่าวิธีการสอนดังกล่าวสามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้กับผู้เรียนของตนเองได้ จึงได้ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของ Co-5 Step สรุปได้ว่าเป็นแนวการสอนที่เน้นให้ผู้เรียน สร้างความรู้ด้วยตนเอง รวมทั้งประยุกต์ความรู้ได้บนฐานวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เด็กนักเรียนมีการปฏิบัติกิจกรรมทำงานแบบกลุ่ม โดยทุกคนร่วมด้วยช่วยกัน เด็กเก่ง ช่วยเด็กเรียนช้า เด็กถนัดกว่าช่วยเหลือเด็กถนัดน้อยกว่า เพื่อให้มีความสุขในการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ดิฉันจึงได้นำมาปรับประยุกต์ใช้ในห้องเรียนของตนเอง ตามคลิปวิดีโอการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในครั้งนี้ มีความต้องการที่จะสร้างเจตคติที่ดีของผู้เรียนต่อวิชาคณิตศาสตร์ ด้วยการเรียนรู้แบบรวมพลัง Co-5 Step จึงได้นำรูปแบบการเรียนการสอนแบบ Co-5 Step Active Learning รวมพลังด้วยความรับผิดชอบ มาปรับประยุกต์ใช้ในหน่วยการเรียนรู้วันแม่แห่งชาติ เรื่องการสร้างแบบรูปให้แก่เด็กระดับชั้นอนุบาล 3 จำนวน 9 คน จากนั้นเด็กๆได้เข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ทั้ง 5 ขั้นตอน ขั้นที่ 1 เสนอสิ่งเร้า ระบุคำถามความสำคัญ เด็กและครูเตรียมความพร้อมด้วยการร้องเพลงความเกรงใจ พร้อมท่าประกอบ เด็กๆได้สังเกตภาพรูปแบบสีที่ทางฟุตบาท และสนทนาร่วมกันกับคุณครู คุณครูได้ไขคำถามกระตุ้นว่า เด็กๆได้สังเกตว่ารูปเหล่านี้คืออะไร เห็นที่ใดบ้าง มีความสำคัญอย่างไร จากนั้นได้มีการแบ่งกลุ่มออกเป็น2กลุ่ม คละเพศ คละความสามารถ แล้วเข้าสู่กระบวนการที่2ก็คือ ขั้นแสวงหา สารสนเทศและวิเคราะห์ เด็กๆทั้งสองกลุ่ม ได้รับมอบหมายงานและช่วยกันรวมพลังค้นหาคำตอบที่ถูกต้อง ช่วยกันทำงานให้สำเร็จด้วยความรับผิดชอบต่องานกลุ่มให้ทันเวลาตามที่คุณครูกำหนด ขั้นที่ 3 ขั้นอภิปรายและสร้างความรู้ เด็กๆทั้งสองกลุ่ม ตรวจสอบความถูกต้องของผลงานภายในกลุ่มของตนเอง เด็กๆทุกคนได้ทบทวนความรู้ใหม่ จากประสบการณ์การเรียนรู้ร่วมกันภายในกลุ่ม และได้ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งด้วยสื่อ PowerPoint มีการให้กำลังใจกันและกัน และเข้าสู่กระบวนการที่ 4 ขั้นสื่อสารและสะท้อนความคิด เด็กๆและครูช่วยกันสรุปอภิปรายเกี่ยวกับความสำคัญ และประโยชน์การสร้างแบบรูปว่ามีประโยชน์อย่างไร และจะสามารถนำไปสร้างผลงานอะไรได้อีก สรุปได้ว่า เด็กๆจะนำการสร้างแบบรูปไปออกแบบลายกระโปรงให้คุณแม่ด้วยตนเอง เข้าสู่ขั้นที่ 5 ขั้นประยุกต์และตอบแทนสังคม ต่อจากกิจกรรมกลุ่ม เด็กๆจะนำความรู้หรือประสบการณ์ใหม่เชื่อมโยงกับประสบการณ์เดิม มาสร้างผลงาน โดยจะมีการออกแบบลายกระโปรงให้คุณแม่ แล้วนำไปเป็นการ์ดให้คุณแม่ ในกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ซึ่งโรงเรียนมีการกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 11 สิงหาคม 2566 โดยมีการตกลงร่วมกันว่าเด็กๆสามารถเลือกตัดสินใจสีที่จะนำมาสร้างแบบรูปได้ 2 สี ซึ่งการให้เด็กเลือกเพียง 2 สีเพราะเป็นช่วงเริ่มต้นของการเรียนรู้พิชคณิต หรือการสร้างแบบรูป และความสัมพันธ์ให้เด็กๆได้มีพื้นฐานความเข้าใจ เรียนรู้จากเรื่องที่ง่ายไปสู่เรื่องที่ยาก เด็กๆทุกคนสามารถสร้างผลงานสำเร็จได้ด้วยตนเองตามศักยภาพ ถึงแม้จะมีเด็กที่เรียนรู้ช้าสองคน ที่มีการตอบสนองต่อกิจกรรมน้อยกว่าผู้อื่น แต่เมื่อได้รับกำลังใจจากคุณครู ได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนๆ ก็สามารถทำงานให้สำเร็จได้ด้วยตนเอง เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของแผนการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ ทุกคนผ่านจุดประสงค์ทั้งหมดคิดเป็นร้อยละร้อย และภายหลังจากการหยุดเรียนต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 14 สิงหาคม เปิดเรียนมาได้มีการทบทวนความรู้การสร้างแบบรูป โดยให้เด็กๆออกแบบสร้อยคอให้คุณแม่ ด้วยการสร้างแบบรูป เด็กๆทำได้อย่างคล่องแคล่ว ผลงานออกมาสมบูรณ์ สวยงามตามศักยภาพ หรือแม้แต่มีการทบทวนบทเรียนเรื่องการสร้างแบบรูป ในใบงานอื่นๆ ก็สังเกตพบว่าเด็กๆมีความรู้ มีความเข้าใจ ในการสร้างแบบรูป และความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในการจัดกิจกรรมคณิตศาสตร์ ปรับประยุกต์ใช้ด้วยกระบวนการแบบ Co-5 Step รวมพลังด้วยความรับผิดชอบในครั้งนี้ สามารถส่งเสริมให้เด็กๆ สนุก มีความสุข กระตือรือร้นในกิจกรรม มีเจตคติที่ดีต่อคณิตศาสตร์ มีการรวมพลังช่วยเหลือกันในกลุ่ม เกิดองค์ความรู้เป็นไปตามเป้าหมาย ของแผนการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ ถือว่าเป็น best practice ได้ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้กรุณานั่งชม นั่งฟังคลิป แรงบันดาลใจของดิฉัน เพื่อขอรับการประเมินมีวิทยฐานะชำนาญการ ถ้ามีโอกาสมาเยี่ยมเราที่โรงเรียนบ้านหนองตุ จังหวัดอุดรธานีได้นะคะ ขอขอบพระคุณท่านอีกครั้งค่ะ